ฮะตัวอะไร ฉันได้เป็นซามูไร โอ้ my god อุ๊ย ไอเจ โอ้โห ฆ่าเลยละกัน
สงสัยพี่แจง
เอาอีกแล้วฉันอีกแล้วฉันอยู่ทางด้านซ้ายสุดเลย
ผมขอนะครับตานี้อย่าวิ่งมาผมแบบดุดันอีก มันหลอนครับมันหลอนจริง
ไม่ต้องพูดเลยนะ
เอาแม่ง
ชิว
คุณยินอยากเป็นลูกเรือ
จุจุจะได้เป็นไหม ฮะตัวอะไร ฉันได้เป็นซามูไร โอ้ my god ฉันจะปกป้องทุกคน ฉันบอกเลยนะว่าโลซามูไรนี้นะคะก็คือเราจะสามารถปกป้องทุกๆคนจากระยะได้นะคะก็คือมันจะมีการกาง barrier เพื่อไม่ให้เพื่อนโดน damage นะคะ เพราะฉะนั้นฉันจะ ปกป้องทุกคนเองครับเพื่อนๆถ้ามีแฟดเมื่อไหร่แจงกาง barrier ทันทีโอเคไหม โอเคไปห้องควบคุมก่อน โอ้ ซามูไรซามูไรจอ ไปแล้วจ้า อุ๊ย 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 ไอเจ โอ้โห
เอ้าเมื่อกี้จุ๊บแจงเดินเข้ามาตายได้ไง
อะไรอ่ะ
ทุกคน
เจเจน่าจะโดนบังคับ
ผมโดนบังคับครับผม
เจแต่เจเคยใช้มุกนี้มาก่อนแล้วนะ
เฮ้ย
เจเคยใช้มุกโดนบังคับแล้วบังคับตัวเองมาก่อนแล้วนะ
จริงๆจริงๆผมโดนบังคับผมมีสายตากว้างไกล
แป๊บนึงนะคุณเป็นอ่าคุณเป็นวิทยุหรือว่าคุณเป็นคนทำไมโดนบังคับบ่อยจัง
คุณเล่นมุกเดิมมาแล้วผมไม่เชื่อคุณ
skip skip ให้ผม
ไม่คือผมไม่แน่ใจเว้ยว่าเมื่อกี้ ว่าเป็นใคร
เอมันใช้มุกเดิม
โอ้คนอยู่ในห้องสามคน
แต่ผมว่าเจเจอาจใช้มุกเดิมก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนก็ยังขยับขยับปกตินะ
ผมไม่ได้แล้ว
เจชัวร์ครับเจชัวร์
ใส่ความผมแปลกๆนะ
เฮ้ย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 
โอ้ยไปทำ quest ละยังไม่ได้ปกป้องเพื่อนเลยเนี่ย ยังไม่ได้ใช้แม้กระทั่ง skill เดียวอ่ะ
ดุ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
กำจัดพวกมันให้ฉันได้ไหม
เฮ้ยไปกับเอโฮป้าด้วย โอ้ยฉันเป็นโลนี้ฉันจะแบบสามารถควบคุมใครได้ไหมวะ พอได้ไหม พอควบคุมคนหนึ่งได้ไหม แป๊บนึงนะ แต่ว่าจะต้องเริ่มแล้ววะ แปดสี่หก เฮ้ยล็อกไม่ได้ เฮ้ยล็อกไม่ได้มันยากมากเลยทุกคน มันยากนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องทิ้งขยะก่อน เฮ้ยมันอยู่นานเกินไป ไม่เจไม่ เจอย่าจับปิดฉัน เจอย่าปิดฉัน หูยล็อกยากมากเพราะทุกคนมันไม่อยู่เฉยๆเลยเว้ยการที่แบบว่าเราจะล็อกใครสักคนน่ะมันยากนะคะ ยังทำไม่ได้ ฆ่าเลยละกัน โอ้โห
เกินไปแล้วไม่พี่โบ
นี่ไง
ช่วย
ไงดุดันเกิน
เฮ้ยโอ้โหแต่ละคนผมเพิ่งเจอมาทั้งนั้นเลยนะเนี่ยผมเพิ่งวิ่งผ่านมาเลยอ่ะ
หนูเพิ่งอยู่กับพี่โบหนูเพิ่งแยกกับพี่โบไป
เมื่อกี้
เจอตรงไหนเจอตรงไหน
เมื่อกี้ใครเจอศพพร้อมผมวะ
เฮ้ย
ผม
เจอศพพร้อมผม
จำสีไม่ได้เนี่ยเลย
เมื่อกี้ผมเจอ
ผมเจอแป้งแถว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 ห้องห้องสองกล้องห้อง security
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครวิ่งผ่านผมตรงกลางวะที่จะไปห้อง
ผมผมผม
จะไปแล้ว
ที่วิ่งตามผมมา
แล้วก็ติดติดประตูผมติดประตู
อันนี้คือศพอยู่ตรงไหนนะขออีกทีนึงศพอยู่ตรงไหนนะครับ
แป้งอยู่ตรงห้อง security ครับแถวแถวห้อง security ไม่ได้อยู่ในห้องนะอยู่หน้าห้อง
แต่หนูคิดว่าพี่โบไม่น่าจะเพิ่งตายเพราะว่าพี่โบอยู่กับหนูตลอดแล้วพอแยกกันปุ๊บพี่โบตายเลยอย่างเงี้ย
น่าจะเพิ่งตายสดๆผม
มีใครโดนแฟดไหม
ผ่านมาเลย
ปางอยู่ตรงไหน
ตอนแยกกันฆ่านะ
อยู่หน้ายานเลยพี่
ขวาบนเหรอ
อยู่ขวาเลยอ่ะ
ผมอยู่ห้องพยาบาลกำลังกดหลอดยาอยู่
พี่โซอยู่ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นไปเจอศพแต่จำสีไม่ได้เพราะมันขึ้นมาพอดีไงมันปั๊บภาพมันตัด
งั้นแสดงว่าเจอโซ
เฮ้ยหรือว่าพี่โซเองวะเนี่ยไม่รู้อ่ะ skip ก่อนแล้วกัน
เราต้องโหวตนะ
ข้ามผมข้าม
สามเลยนะ
ไม่ได้นะ
โอ้โห
ต้องโหวต
แล้วใครโหวตผมเนี่ย
เฮ้ยแสดงว่าพี่โซไม่ใช่
ไม่แน่หรอก
ไอ้โหวตตัวเองป่ะ
ไม่เหลือฟัง
ไม่ใช่ดู
ควบคุมใครไม่ได้ แจงควบคุมใครไม่ได้เลยเว้ย เพราะมันไม่มีใครอยู่ให้แจงควบคุมเลยอ่ะ อุ๊ย จ้าอี มีไพ่อยู่บ่ ไหนดูสิ ไอ้ทัดวิ่งอยู่ตรงกลาง อ่า โอ้มีภารกิจเร่งด่วน ไปครับวิ่งไปทำภารกิจก่อน เฮ้ยไอ้ทันนี่ก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ยฆ่าไวโคตร อยากจบเกมไวไหม ว้ายไอ้ทันมาอุ๊ยตกใจหมดเลยนึกว่าใครไอ้ทันไม่ต้องกด
โอ้ my god
โอ้โห
ผม
ฆาตกรฆ่าโหดมาก
ผมขอพูดก่อนนะครับผมเจอศพอยู่ตรงห้องรูดบัตรฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมวิ่งผ่านสองคนไม่มีใครวิ่งผ่านผมครับตรงกลาง
หนู
ผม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 วิ่งผ่านคุณแต่ว่าผมอ่ะใช้มุมมองอันกว้างไกลมองไงแล้วแบบ
แล้วคุณไม่เห็นเหรอ
ผมจะวิ่งขึ้นไปเช็คไม่ผมวิ่งผ่านคุณไปเมื่อกี้ ผมยังไม่เห็นใครตายนะ แสดงว่าน่าจะเพิ่งสดๆหรือเปล่า
เออว่ะ
ในห้องไฟ
ใช่พี่กิตอยู่ห้องไฟ
เมื่อกี้แจงอยู่ทาง
เ
เมื่อกี้แจงอยู่ทางด้านซ้ายเพราะว่าแจงทำไอ้ quest ที่มันเป็นกดตัวเลขอยู่ แจงก็เลยวิ่งมาช้าเพราะว่ามี sabotage ขึ้น
ไม่เดี๋ยวเขาถามเจมส์เลยนะเจแล้วเจใช้ไอ้ vision ไกลๆเนี่ยไม่เห็นเหรอมันอยู่ตรงขวาไอ้ตรงรูปบัตรไอ้อยู่มุมห้องขวาเลยอะ
เหมือนเห็นวิ่งเข้าไปในห้องสองคนนะไอ้ห้อง
แต่หนูสงสัยพี่แจง
เอาอีกแล้วฉันอีกแล้วฉันอยู่ทางด้านซ้ายสุดเลย
ผมเห็นวิ่งเข้าไปสองคนอ่ะ
จริง
หรือว่าปาง
ฉันไม่ได้เป็น
อยู่ด้วยกันตลอดนะ
แกเอาอะไรมาสงสัยฉัน
เจเจเห็นใคร
ฮะ
เจเห็นใครสองคนอ่ะ
หนูสงสัยพี่แจง
ฉันไม่ได้เป็น
ปางเหรอวะ
หนูไม่ได้เป็นแพ้แล้วแพ้แล้ว
ไม่ ถ้าปางไม่เป็นแปลว่าเจว่ะ
ไอตอนที่มันมองมันไม่เห็นชื่อไงไม่เห็นใคร
โหวตพร้อมกันดีกว่าครับ
แพ้แล้ว
สองหนึ่ง
โอเคดู
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร เจเนเรชั่นใหม่
อะ พี่แจงอ่ะพี่เจ
สุดยอดมาแจง
อะไรกันครับนี่
เก่งมากนะจี้เก่งมากแต่จะบอกว่ารอบเนี้ยพี่คือแจงอะพยายามที่จะล็อกคนแจงล็อกใครไม่ได้เลยเพราะว่ามันวิ่งหนีแจงหมดเลย
พี่น่ากลัวไง
แจงก็เลยฆ่าเลย
คนมันน่ากลัวน่ากลัว
แต่จริงๆนะเมื่อกี้ถ้าสมมติว่า thuchy อะปล่อยไม่ไม่โหวตศพนะยังไงก็ชนะเพราะออกซิเจนหมดไม่มีใครมาทำเลยเว้ย
กำลังไปทำครับผม